สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอกท่านสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้ <coughs> เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นวิ่งบนนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูสูตรในการคิดคำนวณกันก่อนเนาะสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลัก10บวกกัน4ครั้ง หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก5บวก4นะครับเนาะ นะครับ9บวกกัน4ครั้งนะครับ9 4 36 36บวก9เป็น45 45บวก5เป็น50 50บวก4เป็น54นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 4 3 2ตัวล่างออก5 2นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ4มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ4บวกกัน4ครั้ง4 4 16 16บวก5เป็น21 21บวก5 21บวก5เป็น26 26บวก4เป็น30นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก6 6 4 2ตัวล่างออก2ตัวล่างออก0 1นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ6มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ งวดถัดมาเลยนะครับเนาะ6บวกกัน4ครั้งนะครับ6 4 24 24บวก0เป็น24 24บวก5เป็น29 29บวก4เป็น33นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 3 6 2ตัวล่างออก6 1นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม3นะครับบวกกัน4ครั้ง3 4 12 12บวก6 12บวก6เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก4เป็น27นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 7 1 2ตัวล่างออก5 4นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ7มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ 7บวกกัน4ครั้งนะครับ7 4 28นะครับ28บวก5 28บวก5เป็น28บวก5เป็น33 33บวก5เป็น38นะครับบวก4เป็น42นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 2 6 2ตัวล่างออก5 2นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ2มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ2บวกกัน4ครั้งนะครับ2 4เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก4เป็น22นะครับเนาะ2บวกกัน2 4ครั้งเป็น8 8บวก5เป็น13โอเคนะครับถูกต้องเนาะสถิติได้ตัวเดิมนะครับท่านผู้ชม สถิติฮานอย เด่น วิ่ง บน งวดประจำวันที่ 28-11-5563 นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการ คิดคำนวณในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ ไม่รบกวนเวลาของสมาชิกแล้วนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับที่เข้ามารับชมเสมอมานะครับ วันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ